ชยาสนาคาถาพุทธ จิตวามารังสวาหนังจตุสัจจังสัพพัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอเจริญพรญาติโยม ทุกๆคน ช่วงนี้เป็นธรรมดาญาติโยมมาที่วัดก็ เล่าให้ฟังว่ามีความ กลัวความกังวล ฟังข่าวจาก จุดนี้จุดนั้นประเทศนี้ประเทศนั้นมีความรู้สึกโลกกำลัง จะแตก โลกเราเต็มด้วยความทุกข์ ความลำบาก พูดเหมือนเป็นของใหม่ ในความรู้สึกของเราว่าไม่ใช่ของใหม่เป็นของเดิม เพราะสภาพโลกนี้ที่เราเกิด มา ก็เต็มด้วยความทุกข์เป็นธรรมดา พร้อมที่จะแตกสลาย ทุกขณะทุกเมื่อ ก็ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ ถาวรในโลกนี้ ภัยธรรมชาติก็มีรอบข้างเรารอบตัว ภัยสงครามก็มีภัยจากมนุษย์ก็มี ภัยจากความเสื่อมของสังขารธาตุขันธ์ร่างกายก็มี เป็นธรรมดาซึ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของใหม่ แต่สมัยนี้ การสื่อสารมันดี มันเร็ว บางคนรู้สึกเหมือนมี ความทุกข์มีปัญหาโลกมากกว่าเดิม บางอย่างบางแห่งอาจจะมากกว่าเดิมแต่บางแห่งก็อาจจะน้อยกว่าเดิมก็มี เพียงเราไม่ค่อยได้พูดถึงไม่ค่อยได้คิด แต่เพราะมีความไม่แน่นอนในโลกนี้ โลกใบนี้ เปลี่ยนได้เสมอ พระพุทธเจ้าก็ให้เราอยู่ด้วยความไม่ประมาทให้ระวัง ให้มีความพร้อมด้วยการ ฝึกหัดปฏิบัติตน และท่านก็ ด้วยปัญญา และก็กรุณาเมตตากรุณาของท่าน ท่านก็บอกทาง ปฏิบัติเพื่อเราทั้ง พระสงฆ์ แม่ชีญาติโยมทุกคน ท่านก็มอบ แนวทางปฏิบัติให้เราแล้ว ก็น่าชื่นใจถึงเรายังต้องเผชิญหน้ากับปัญหาปัญหาส่วนตัวปัญหาสังคม ปัญหาชีวิต เรามีแนวทาง ปฏิบัติ จะได้รู้จักวิธีจัดการกับปัญหาได้ทุกวัน ทุกแบบด้วย เพราะปัญหาโลกก็ไม่ใช่ของใหม่ สมัยพุทธกาลก็มีสงครามสมัยพุทธกาลมี คนทำลายกันสมัยพุทธกาลก็มี ปัญหาเศรษฐกิจการเงิน ปัญหาสมัยพุทธกาลก็มีปัญหา พ่อแม่ ไม่ถูกกันหรือพ่อแม่กับลูกไม่ถูกกัน และคนนี้ก็ไม่ถูกกับคนนั้น อิจฉาริษยากันแข่งขันกัน ไม่ใช่ของใหม่เป็นของเดิมอยู่แล้ว และปัญหาเดิมว่าร่างกายนี้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา ก็มี ในสมัยพุทธกาลและสมัยนี้ไม่แตกต่างกัน โลกธรรม คือความมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีต้องรับคำนินทาสรรเสริญ และความสุขความทุกข์ สลับกันในชีวิตประจำวันของเราก็มีดังเดิมไม่ใช่ของใหม่เหมือนกัน ที่พระพุทธเจ้าออกบวชบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ในป่าก็เพื่อ หาวิธีดับทุกข์ในใจของท่าน เพราะว่าท่านเองก็ต้องเจอความทุกข์ในชีวิตของท่าน แต่โดยปัญญาของท่านนั้นก็แนะนำ คนอื่นแล้วก็เรารุ่นหลังว่าวิธีดับทุกข์ต้องทำยังไง เพราะเป็น ของสากล เป็นของทุกคนต้องเจอ ไม่ได้สัตว์เดรัจฉานต้องเจอ บางคนนึกว่ามาอยู่ในวัด พระก็ไม่ต้องเจอความทุกข์เหมือนฆราวาส ก็จริงบางอย่างอาจจะแตกต่างกันไปแต่ว่าความทุกข์ก็ต้องมี พระสงฆ์อยู่ในป่าก็ต้องอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อยความลำบากหลายอย่าง แล้วก็ความทุกข์ รอบข้างก็มี อยู่ในเมือง คนเมืองก็แข่งขันกันบางที่ก็ไม่พอใจกันตากัน ทำลายกันก็มีอยู่ในป่าก็มี นกตัวใหญ่ก็กินนกตัวเล็ก นกตัวเล็กก็กิน แมลง สัตว์ใหญ่ก็กินสัตว์น้อยทุกวัน เห็นการ ฆ่าสัตว์ทุกวันสัตว์ฆ่าสัตว์ตัวอื่นทุกวันทุกวันเป็นธรรมดา มนุษย์ฆ่าสัตว์ก็มี มนุษย์ นายพรานก็ยิงกวาง ยิงนกยิง สัตว์ต่างๆก็มี คนไป ตกเป็ดจับปลาทุกวัน คนฆ่าแมลงทุกวัน เป็นธรรมดาอยู่ในป่าก็เป็นอย่างนั้น อยู่ในเมืองก็คนก็ เบียดเบียนกันบ้างเป็นธรรมดา แต่คนที่ทำความดีก็มีเหมือนกัน คนที่มีศีลมีธรรมมีเหมือนกัน ท่านก็เลยให้เปิดตาดู คนรอบข้างเราในวันหนึ่งเช่นวันนี้วันจันทร์วันนี้ ตั้งแต่เช้าถึงเย็น คนส่วนใหญ่ที่เราเจอ ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้เบียดเบียนกันเท่าไหร่ถ้ามีก็อาจจะเป็นแค่ระดับความคิด จะคิดไม่พอใจ คนนี้คนนั้นบ้างแต่ว่าด้วยกายด้วยวาจา การเบียดเบียนกันโยมก็คงจะเจอน้อย ไปทำงานคนร่วมงานก็คงจะทำหน้าที่ธรรมดาส่วนใหญ่ ขับรถบนถนนถึงบางคนขับดีบางคนขับไม่ค่อยดีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ขับดี ไม่มีเหตุไม่มี ปัญหา เดินไปซื้อของก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรส่วนใหญ่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ทำหน้าที่เป็นมนุษย์ ไปทำ ธุระไปทำหน้าที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแก่ใคร อันนี้ก็เป็น ธรรมดา สำหรับ ชีวิตเรา คนส่วนใหญ่ ในโลกนี้ ก็อยู่แบบธรรมดาธรรมดาทำหน้าที่ไป จริงอยู่บางส่วนบางพวกก็สร้างความเดือดร้อนในสังคม แต่มันเป็นส่วนน้อยไม่ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นส่วนใหญ่เราอยู่ไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ไว้ใจใครไม่ได้ แต่เพราะเราเดินบนถนนไม่มีใครจะมาแกล้งมาฆ่าเรา แสดงว่าเราก็ยังมีสังคมที่ใช้ได้ มีความเคารพกฎหมายมีความเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันบ้าง อาจจะไม่ได้ 100% บางครั้งคนก็ละเมิดสิทธิ์คนอื่นก็มีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยไม่ใช่ส่วนใหญ่ เราก็เลยอยู่ได้เย็นเป็นสุข ปฏิบัติภาวนาสำหรับคนที่มีศรัทธาในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็มีโอกาสปฏิบัติได้ทุกวัน ไม่มีใครบังคับ ไม่ให้ปฏิบัติ ไม่มีใครบีบเรา ถ้าเราอยากจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิในบ้านเราได้หรือเราอยากจะออกไปวัดไปทำบุญ ฟังธรรมปฏิบัติที่วัดได้ นี่เป็นบุญของเรา ก็เลยด้วย สภาพสิ่งแวดล้อม สังคม สิ่งรอบข้างเราก็ถือว่าเรายังมีบุญมีบารมีอยู่เพราะว่าโอกาสที่จะทำความดีมีทุกวัน เราไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นที่เราทำความดีไม่ได้ แต่ที่เหลือก็คือสิ่งที่สำคัญแต่สิ่งที่ละเอียดก็คือจิตใจเรา จิตใจเราไม่แน่นอน ถึงเรามีโอกาสดีอย่างนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ในสังคมที่สงบร่างกายเราสมบูรณ์สุขภาพดีหรือค่อนข้างดี สติปัญญาดี มีบุญบารมีอยู่เป็นพื้นฐาน แต่เรายังไม่ปฏิบัติ <laughs> เรายังไม่ทำความดีเพิ่ม บางทีมีความ นิ่งนอนใจ ติดสุขบ้างขี้เกียจบ้างมีข้ออ้างว่าปัญหาชีวิตยังไม่หมดยังไม่จบ ปฏิบัติไม่ได้บ้าง เป็นธรรมดาเราหลง ท่านก็เลยให้เราพิจารณาถึง โอกาสที่ดีของเราทุกวัน โอกาสที่จะทำความดีเพิ่มความดี โดยการเจริญอยู่ในทานศีลภาวนา มีทุกวัน เราควรจะสำนึกตรงนี้ เราจะได้เกิดกำลังใจขึ้น ถ้าเรามีกำลังใจก็คือมีศรัทธาแล้วก็มีกำลังใจเราจะได้ ต่อสู้กับกิเลสที่อยู่ในใจ เพราะถ้าไม่มีการ ลงมือปฏิบัติต่อสู้กับกิเลสในใจ ความไม่แน่นอนยังมีอยู่ในชีวิตถึงสิ่งแวดล้อมสังคมยังโอเคใช้ได้อยู่ ใจเราก็ยังเสื่อมได้หลงตามกระแสกิเลสโลภโกรธหลงได้ เหมือนหลวงพ่อชาบอกว่า ใจเราก็เหมือนน้ำ ถ้าปล่อยน้ำไม่ไปยุ่งกับมันน้ำมันจะไหลไปสู่ ที่ดำเสมอ จากที่สูงจะไหลไปสู่ที่ดำใจเราก็เหมือนกันถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันไม่ปฏิบัติ มันจะไหลไปสู่ที่ดำก็คือความคิดของเราจะค่อยๆเสื่อมไป ถ้าเราไม่มีความตั้งใจการฝึกการปฏิบัติ อกุศลจิตมันจะค่อยๆเข้ามาง่ายที่สุด ถ้าไม่มีความเพียรพยายามไม่มีความอดทนก็ไม่มีปัญญา พิจารณาเห็นความทุกข์แล้วก็เหตุให้เกิดทุกข์ ใจมักจะหลงแล้วก็เสื่อม บารมีก็เสื่อมได้บุญบารมีของเราก็เสื่อมได้มันไม่แน่นอนถ้ายังไม่ถึงจุด ปฏิบัติที่จิตใจแน่นอนมีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธธรรมประสงค์มีข้อปฏิบัติมีศีลสมาธิปัญญาตั้งมั่นแล้ว ถ้ายังไม่ถึงจุดนั้นใจเราก็เสื่อมได้ ท่านก็เลยให้เราพยายามสร้าง จิตใจคุณภาพจิตใจที่มั่นคงมีคุณธรรม สม่ำเสมอมีทานมีศีลมีภาวนาสม่ำเสมอ แต่จะสร้างอย่างนี้ต้องมีการปฏิบัติ ถ้าจะดีก็อาจจะอธิษฐานเราจะ ปฏิบัติยังไงในชีวิตประจำวันของเราอาจจะสงวนเวลาไว้หา ให้มีเวลาฟังธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน อย่างน้อย10 นาที ถ้ามากกว่านั้นอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง ตามโอกาส แล้วก็ทำบ่อยๆทำทุกวันถ้าทำทุกวันทุกวันทุกวัน จะง่ายขึ้นการนั่งสมาธิฟังธรรมการสวดมนต์จะง่ายขึ้น ถ้าเราทำ บ่อยๆทำประจำเหมือนการออกกำลังกายถ้าทำบ่อยๆจะง่ายขึ้น เหมือนพระมาอยู่ที่วัดเราวัดเราเป็นภูเขาช่วงแรกมาอยู่ภูเขา ก็จะบ่นโอ้ต้องเดินขึ้นกุฏิขึ้นเขามันชันมัน เหนื่อย แต่อยู่ไปอยู่มา ทำได้เพราะมีความเคยชินกล้ามเนื้อก็ฝึก จิตใจก็ปรับ ทุกอย่างก็ปรับแล้วก็เดินขึ้นลงได้การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันถ้าเราทำสม่ำเสมอจะง่ายขึ้นเลยจะ เข้าที่เข้าทางมันจะชิน ศีลก็เหมือนกันถ้าเราตั้งใจประพฤติอยู่ในศีลศีลห้าทุกวัน ที่แรกอาจจะลำบากเพราะว่าไม่ชินไม่คุ้นเคยไม่ได้ควบคุมตัวเอง แต่ถ้าเราทำบ่อยๆตั้งใจสมทานศีลทุกวัน สมทานกับตัวเองไม่ต้องไปวัดก็ได้เราทำเองตั้งใจทำเองแล้วก็ ฝึกไป จะชินกับการ มีสติอยู่กับศีล ถ้าเกิดความคิดที่จะละเมิดศีลขึ้นมาเราจะรู้ทัน ไม่ได้ สอนตัวเองว่าไม่ได้ พูดโกหกก็ไม่ได้ ดื่มก็ไม่ดื่ม ทำลายสัตว์ฆ่าสัตว์ก็ไม่เอา ฝึกไปฝึกมาก็อยู่ได้ อันนี้คือปัญญา ปัญญาที่เห็นประโยชน์ในการฝึก ให้ ฟังธรรมบ่อยๆสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆถือศีลบ่อยๆการให้ทานบ่อยๆที่จริงทั้งหมดอันนี้เกิดจากปัญญาที่รู้เห็นแนวทางเห็นประโยชน์ เห็นคุณค่าที่เราจะฝึก ฝึกแล้วเป็นยังไงก็เกิดความรู้เพิ่มขึ้นเข้าใจว่าอ๋อ สภาพโลกนี้มันไม่แน่นอน สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ที่จริงมันก็เป็นอย่างนั้นเอง การกระทำของคนอื่นเขา บางทีเราก็บังคับไม่ได้ เพราะคนอื่นเขาเป็นคนอื่นไม่ใช่เรา เราต้องยอมรับ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องกังวลกลัวมาก หรือกังวลมาก หรือรังเกียจมาก เพราะว่าเป็นการกระทำของคนอื่นเขา ที่สุดวิสัยที่จะไปบีบบังคับเขาให้อยู่ในแนวทางปฏิบัติที่ดี แต่เราเองเราก็ปฏิบัติได้ ฝึกได้ คือปัญญาจะเข้าใจ โอ้สิ่งที่เราเปลี่ยนได้คืออะไร ก็คือใจของเราเอง ความนึกคิด การกระทำเราก็เปลี่ยนได้ในทางที่ดี แต่ปัญญาก็รู้สิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้ ก็อาจจะเป็นคนอื่น สิ่งแวดล้อมบางอย่างก็เปลี่ยนไม่ได้ ต้องยอมรับ แต่ที่เราเปลี่ยนได้ก็คือเราภายในความนึกคิด ความคิดเห็น ความเชื่อถือ ความคิดเห็น ฟังธรรมบ่อยๆ สร้างคุณภาพจิตใจ สร้างคุณงามความดีในใจ รู้แนวทางปฏิบัติเป็นยังไง เราต้องฝึกสติฝึกปัญญาให้พิจารณา ค่อยๆแยกระหว่างบุญกับบาป ความนึกคิดของเรา อันนี้เราต้องฝึก ต้องทำทุกวัน จนปัญญาเกิด จนรู้ บางทีถ้ารู้ทันก่อนจะพูดอะไรทำอะไร เราก็รู้แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ดี หรือถ้าเรามีเจตนาที่จะทำบาป ทำไม่ดี พูดไม่ดี เราก็รู้ก่อน แล้วก็ห้ามตัวเองไว้ ระงับไว้ นี่คือปัญญา บางทีปัญญามันมาไม่ทัน ก็เลยรู้ทีหลัง บางทีก็ทำอะไรที่มีโทษแล้ว รู้ทีหลังก็เลยพิจารณาก็ยังดี แต่ถ้าไม่มีการพิจารณาตัวเอง รู้จักสร้างความรู้จักกับตัวเอง ยาก เพราะไม่รู้เหตุกับผล ไม่รู้ความนึกคิดเกิดมาจากไหน แล้วมันมีลักษณะมันดีหรือไม่ดี เราจะไม่รู้ ปัญญาไม่เกิด ถ้าเราไม่มีการตรวจดูตัวเอง พิจารณาตัวเอง ในระบบของพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้นะ ท่านก็ให้เราฝึกตัวเองสม่ำเสมอ ฝึกให้เราฟังธรรม สวดมนต์ ระลึกถึงสิ่งที่ดีงาม แล้วก็เคยฝึกสติฝึกปัญญา ดูแลจิตใจรักษาจิตใจ ถึงโลกข้างนอกมัน วุ่นวายขนาดไหนเราก็ไม่ต้องวุ่นวายไปด้วย ความวุ่นวายก็ยังเป็นสิ่งที่ห่างไกลเรา หน้าที่เราวิธีปฏิบัติของเราอยู่ที่ตัวเราเองกายวาจาใจของเรา บางสิ่งเราก็ต้องอดทน อยู่กับคนอื่นที่ไม่ปฏิบัติเราก็ต้องอดทนเป็นธรรมดา เขาอาจจะไม่มีศีลไม่มีความเชื่อถือเหมือนเราก็ไม่เป็นไรช่างเขา เรายังเจริญเมตตาให้อภัยกับเขาได้ แต่ไม่ต้องไปคิดมากที่เขาไม่ศรัทธาเหมือนเราก็ไม่เป็นไร แต่เรามีศรัทธาแล้วทำไมเราไม่ปฏิบัติมันน่าจะมาดูตรงนี้ ถ้าเรามีศรัทธาในเชื่อถือว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมจริงพระธรรมคำสอนท่านเป็นสิ่งที่ดีบริสุทธิ์จริง พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วถ้าเรามีความเชื่อแนวทางนี้เป็นทางที่ดีที่ถูกทำไมเราไม่ปฏิบัติ เราน่าจะห่วงตรงนี้ ปฏิบัติแล้วจะเป็นยังไงก็ ถ้าเราปฏิบัติลงมือปฏิบัติแล้วมันจะได้ความสงบใจได้ความเข้าใจจิตใจก็ต้องดีขึ้นสว่างขึ้น บวกเข้ามาก็มี ผลต่อคนอื่นที่อยู่รอบข้างเราด้วย ถ้าเรามีพ่อแม่หรือมีลูกหรือมีเพื่อนฝูง ถ้าเราปฏิบัติธรรม เขาเองก็ได้รับประโยชน์เพราะว่าเราเป็นแบบอย่างให้เขาเห็น เราอาจจะเกิดความคิดที่ดีการกระทำที่ดีวาจาที่ดี เขาจะรับผลจากเราด้วย เราอยากให้ลูกเราเป็นลูกที่ดี ถ้าเราเองฟังธรรมเคารพในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ปฏิบัติธรรมไป ลูกก็ต้อง รับผลจากเรา ถ้าเรารู้จักควบคุมอารมณ์ควบคุมความโกรธ ถึงจะมีอยู่ในใจแต่เราไม่แสดงออกไม่ทำลายใครด้วยกายด้วยวาจา ลูกเราอยู่กับเราเขาเห็น เขาต้องเกิดความภาคภูมิใจ อย่างน้อยเขาจะเห็นว่าพ่อแม่ของเราปฏิบัติธรรมอย่างนี้อดทนต่ออารมณ์แล้วก็ ละความโกรธได้ หรือควบคุมกายวาจาได้ เขาจะมี สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในใจ ถ้าเรานั่งสมาธิ อย่างน้อยวันละ10 นาที ลูกเราเห็นลูกก็อาจจะเชื่อและก็ทำตาม แต่ถ้าเราไม่นั่งสมาธิลูกเราจะไปนั่งสมาธิทำไม ถ้าเราไม่สวดมนต์ลูกจะไปสวดมนต์ทำไมถ้าเราไม่ฟังธรรมลูกจะไปฟังธรรมทำไม เราต้องเป็น ผู้นำในเรื่องนี้ ถ้าเราไม่ออกไปทำทานถวายทาน บำรุงพระศาสนาและช่วยเหลือในสังคม ลูกเราจะทำทำไม ถ้าเขาไม่เห็นเราทำก่อน เลยที่เราปฏิบัติก็ไม่ใช่เฉพาะเพื่อเราเอง มันก็เพื่อลูกเราด้วย เพื่อคน ที่เป็นเพื่อนเป็นฝูงของเราด้วย นี่เป็นวิธีทางทำให้โลกเราพัฒนาให้ดีขึ้น คือโลกก็คือกายกับใจนี้ อันนี้เป็นโลกของเรา โลกที่อื่น ประเทศอื่น สังคมอื่น มันก็ไม่แน่นอน แต่ว่า กายนี้วาจานี้ใจนี้ อันนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติของเรา เป็นสิ่งที่เรา ปฏิบัติได้ ให้มีบุญกุศลเกิดขึ้นเสมอ ก็พยายามให้มีจนกระทั่งมันมั่นคง ใจเรามั่นคง ศรัทธาก็มั่นคง ศีลก็มั่นคง สมาธิมั่นคง ปัญญามั่นคง ก็ไม่หลง ชีวิตจิตใจจะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะแนะนำธรรมะเพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอให้ญาติโยมเจริญทุกๆคนนะ
Handa mayam Dhammakataya Sadhukarang Badamase. Sadhu, sadhu, sadhu. Anumodami.